สวัสดีค่ะ เราพามาดูห้อง เซเว่น ซี สอง นะคะ เปิดเข้าไปปุ๊บอันดับแรกที่เราจะเห็น แผนกซิงค์ล้างจานค่ะ ซิงค์ล้างจานตรงนี้ มีเครื่องครัวอุปกรณ์ให้ครบเลยนะคะ จานชาม แก้ว หม้อ ไห มีครบเลย ห้องที่นี่หรูหรามากเลยนะคะ ข้างๆถบไปนิดนึงค่ะ เรามีเตาไฟฟ้าเป็นสองหัวนะคะ ระบบ injection ค่ะ ไม่ทำงานถ้าไม่มีหม้อกระติกน้ำร้อนค่ะ ข้างล่างเป็นชั้นนะคะ สามารถใส่ของได้เก็บของได้เลยค่ะ เปิดดูนะคะ อุปกรณ์มีให้ค่ะ ถบไปนิดนึง เราจะเห็นกับ โต๊ะทานข้าวค่ะ โต๊ะทานข้าวที่นี่มี chandelier หรูหราเลยนะคะ โรแมนติกมากเลย มีเก้าอี้ให้สองตัว อันนี้คือบรรยากาศห้องนะคะ เดินตรงไปเป็นโซฟาค่ะ โซฟาสไตล์ยุโรปพร้อมโต๊ะค่ะ โต๊ะตรงนี้คลาสสิกมากค่ะ แต่จุดไฮไลท์ของเราเนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้นะคะ ออกไปตรงระเบียงเจอเก้าอี้โต๊ะค่ะ อันนี้คือจุดไฮไลท์นะคะ จุดไฮไลท์ค่ะ อ่ะเปิดให้ดูก่อน ดูวิวรวมๆเลยนะคะ สระว่ายน้ำค่ะ บรรยากาศรวมๆ ที่นี่ใหม่มากเลยนะคะ ใหม่กิ๊กค่ะ ก็ดูรวมๆก่อนนะคะ บรรยากาศ มุมสูงบ้างค่ะ สวยมาก ค่ะ ทีนี้เรามาเข้าในห้องเราบ้างเนาะ อ่าโต๊ะไปแล้วเนาะ เดินหมุนวนไปอีกนิดนึงให้ดูวิวอีกนิดนึงค่ะ วิวอีกนิดนึงเนาะ อ่า ถัดจากระเบียงไปเรามีแอร์สองตัวนะคะ ห้องรับแขกเข้าไปในห้องค่ะ เราจะเจอทีวีค่ะ ทีวีหนึ่งเครื่องเป็นสมาร์ททีวีค่ะ พร้อมโต๊ะเลยค่ะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศห้องก่อนนะคะ หรูหรามากเลยค่ะ ถบไปนิดนึงนะคะ อ่ะ สิ่งที่มีให้อีกคือเตาไมโครเวฟค่ะ พร้อมกับทีวีสองบานเลยนะคะ เป็นสองชั้นค่ะ อันนี้ให้ดูรอบๆเลยนะคะ ห้องหรูหราจริงๆ อ่ะ เปิดเข้าไปห้องนอนที่หนึ่งค่ะ ห้องนอนที่หนึ่งห้องแรกที่เราจะเจอนะคะ ตึ้ง อันนี้วิวก่อนนะคะ วิวห้องเชื่อมต่อสระน้ำค่ะ ใกล้ๆกันเลย แอร์ตัวที่สองค่ะ อ่ะ ให้ดูวิวก่อนนะคะ เจอเตียงค่ะ เตียงขนาดหกฟุตใหญ่นะคะ พร้อม chandelier ที่วางของ คือห้องนี้จะได้วิวอะค่ะ พูดแบบตรงๆเลย เนาะ ถอดออกไปนิดนึงค่ะ เปิดลงไปเลย อ่ะ อันนี้จะเป็นทางเข้าห้องน้ำนะคะ อันนี้เราให้ดูก่อน ม่านตรงนี้ลูกค้ากลัวโป๊ก็ปิดได้ ถ้าว่าอยากจะโชว์แฟนอาบน้ำก็เปิดได้ค่ะ ดึงขึ้นได้เลย เนาะ อ่ะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ตู้เสื้อผ้าใหญ่มากนะคะ สองบาน สไตล์แบบวินเทจโมเดิร์นนะคะ ในเรามีให้ค่ะ ถังขยะเรามีให้ค่ะ ถังขยะอัตโนมัติค่ะ อ่ะ เราเข้าห้องน้ำกันดีกว่า สิ่งแรกที่เราจะเจอในห้องน้ำนะคะ สไตล์ยุโรปเลยค่ะ อ่างล้างหน้าค่ะ หรูหรามาก อ่ะ ชักโครกค่ะ สไตล์ยุโรปนะคะ อันนี้ไม่ได้ดูเป็นของเก่านะคะ มันเป็นสไตล์ยุโรปค่ะ อ่ะ ห้องน้ำแบ่งแยกชัดเจนนะคะ ตรงนี้ สามารถใส่ม่านได้เลย ฝั่งเปียก ฝั่งแห้ง แยกกันได้เลย อ่ะ ต่อไปตรงนี้ค่ะ เจอ rain shower ค่ะ พร้อมฝักบัวค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่นมีนะคะ แต่ฝังค่ะ เป็นระบบฝังข้างใต้เห็นไหมคะ นี่ อย่านึกว่าไม่มีนะคะ มี อ่ะ อันนี้ให้ดูรวมๆก่อน แต่ถ้าอยากจะสวิวโชว์อาบน้ำก็เปิดม่านนี้เลยค่ะ ขึ้นไปเลย จะได้เห็นเลยเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูรอบๆห้องอีกรอบนึงค่ะ แต่ห้องนี้ จุดเด่นจุดดีเลยถ้าพูดแบบตรงๆเลยนะคะ คือวิว เน้นวิวจริงๆเลย อ่ะ สมมติว่าเรานอนตรงนี้ สิ่งที่เราจะเห็นคืออะไรคะ วิวค่ะ อันนี้คือจากสายตาเราเลยนะคะ เราอยู่บนเตียงเนาะ อ่ะ ตรงระเบียงกับตรงห้องนอน